สวัสดีนักเรียนชั้นม สาม นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตกันต่อนะคะ ภาวะที่สี่นะคะก็คือภาวะล่าเหยื่อ ภาวะล่าเหยื่อเนี่ยเครื่องหมายก็จะเป็นบวกกับลบ บวกนะคะ บวกลบคือตัวหนึ่งเนี่ยได้ประโยชน์ ตัวหนึ่งเสียประโยชน์นะคะ ตัวที่ได้ประโยชน์เราก็จะเรียกว่าผู้ล่า ตัวที่เสียประโยชน์เราก็จะเรียกว่าเหยื่อนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เหยี่ยวกับนก เหยี่ยวเป็นบวกแน่นอนเนาะ ก็เป็นผู้ล่านะ นกก็จะเป็นลบนะคะ เพราะว่าเป็นเหยื่อนั่นเอง ส่วนอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือกบกับแมลงเนี่ยก็อะไรเป็นบวกคะ กบนะคะ แมลงก็จะเป็นลบ เพราะว่าเป็นเหยื่อนั่นเองค่ะ
อืม
ห้า ภาวะปรสิตนะคะ เครื่องหมายก็จะเป็นบวกกับลบ ก็คือการอยู่ร่วมกันของสิ่งมีชีวิตสองชนิด โดยที่สิ่งมีชีวิตหนึ่งเนี่ยไปอาศัยอยู่กับสิ่งมีชีวิตอีกชนิดหนึ่ง โดยเป็นผู้อาศัยแล้วก็เป็นผู้ได้รับประโยชน์ แต่ผู้ที่ถูกอาศัยเนี่ยจะเสียประโยชน์นะคะ คุณจะยกตัวอย่างเช่น กาฝากกับต้นไม้ใหญ่ ก็คือกาฝากเนี่ยมาเกาะอยู่ที่บริเวณเปลือกไม้ แล้วก็ดูดน้ำดูดแร่ธาตุจากต้นไม้ อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือต้นฝอยทองกับต้นไม้ใหญ่นะคะ ต้นฝอยทองเนี่ยอาศัยแล้วเกาะอยู่ที่บริเวณเปลือกไม้ โดยใช้รากดูดสารอาหารและน้ำจากต้นไม้ ส่วนต้นไม้เนี่ยก็จะสูญเสียแร่ธาตุนะ แล้วก็สูญเสียน้ำ ทำให้ต้นไม้อ่อนแอลงค่ะ หก ภาวะแข่งขันนะคะ สัญลักษณ์ก็จะเป็นเครื่องหมายลบกับเครื่องหมายลบ คือเสียทั้งคู่นะคะ คือเสียประโยชน์ทั้งคู่ เป็นความสัมพันธ์ที่ทั้งสองสิ่งมีชีวิตเนี่ย ก็คือใช้ปัจจัยในการดำรงชีวิตอย่างใดอย่างหนึ่งร่วมกัน ก็เลยต้องมีการแข่งขันกัน ยกตัวอย่างเช่น การแข่งขันด้านความสูงของต้นไม้ เพื่อรับแสง ก็คือต้นไม้เนี่ยมันปลูกเยอะเบียดเบียดกันอยู่ในป่า มันก็ต้องแข่งกันสูงเพื่อที่จะได้รับแสงเพื่อมาสังเคราะห์แสงนะคะ ในการสร้างอาหารนะคะ และอย่างเสือเนี่ยก็นะคะก็มีกวางอยู่ตัวเดียว เสือก็ต้องการอาหารก็เลยต้องแย่งกันอย่างนี้เป็นต้นนะคะ สรุปนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตนะคะ ก็จะแบ่งเป็นหนึ่งนะคะ ต่างฝ่ายต่างได้ประโยชน์ซึ่งกันและกัน สอง ฝ่ายหนึ่งได้ประโยชน์อีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ไม่ได้ประโยชน์แต่ก็ไม่เสียประโยชน์ สาม ฝ่ายหนึ่งได้ประโยชน์อีกฝ่ายหนึ่งเสียประโยชน์ ต่อไปเรามาดูภาวะแรกนะคะ แบ่งเป็นภาวะได้ประโยชน์ร่วมกัน ตัวอย่างก็คือผีเสื้อกับดอกไม้นะคะ นกเอี้ยงกับควาย ต่อไปอีกภาวะหนึ่งที่แยกออกมาก็คือภาวะพึ่งพากัน ตัวอย่างเช่นไรเคนนะคะ ต่อไปเรามาดู อีกอันหนึ่งก็คือฝ่ายหนึ่งได้ประโยชน์อีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้ประโยชน์แต่ก็ไม่เสีย ได้แก่ภาวะอิงอาศัย ตัวอย่างเช่น กล้วยไม้กับต้นไม้ใหญ่ ฉลามกับเหาฉลามนะคะ ต่อไปอันสุดท้ายภาวะหนึ่งฝ่ายหนึ่งได้ประโยชน์อีกฝ่ายหนึ่งเสียประโยชน์แน่นอนนะคะก็แยกออกมาเป็นภาวะล่าเหยื่อนะคะเช่นเหยี่ยวกับนกนะคะกบกับแมลงนะคะแล้วก็ภาวะปรสิตนะคะก็คือ ต้นกาฝากกับต้นไม้ใหญ่ต้นฝอยทองกับต้นไม้ใหญ่นั่นเองค่ะ เมื่อนักเรียนนะคะดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนักเรียนต้องอทบทวนความรู้ในการทำแบบฝึกหัดมาส่งครูด้วยนะคะ